ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ สินค้านะครับ ตัวนี้ก็เป็น มีดพกนะครับ มีดเดินป่านะครับ ก็มีที่เหน็บ กับเข็มขัดได้นะครับ แล้วก็ ตัวมีดก็เป็นโลหะนะครับ เป็นแบบ เขาเรียก ผมก็ไม่ได้ถนัดแต่ว่า นะครับมันมันจะเปิดง่ายนะครับ ดูดูใบมีดนะครับ ก็คมนะครับตัวนี้ อันนี้อย่าเอาไปพก ตามเมืองตามชุมชนนะครับ ผิดกฎหมายนะครับ อันนี้ถูกจับนะครับ ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆไปเดินป่าไปแคมปิ้งตัวนี้เพื่อนๆพกพาไว้ได้นะครับ เผื่อมีสัตว์มีอะไรสัตว์ป่าอะไรออกมานี่เราป้องกันตัวได้ นะครับ แต่ห้ามพกพาในเมืองนะครับ ผมบอกไว้ก่อนตัวนี้ถูกจับนะครับ ผิดกฎหมายนะครับ ใบมีดก็ชุบดำแข็งแรงคม นะครับ ไว้เอาตัวรอดในป่านะครับ ไปแคมปิ้งไปอะไร เพื่อความปลอดภัยนะครับ จากสัตว์ป่าทั้งหลายนะครับ สวัสดีครับ